เน็ตไอดอลเขมรซัดชาติไหนไม่เต็มใจไม่ต้องมาแข่งซีเกมส์ที่กัมพูชา บอกแล้วดราม่าเนี้ยไม่จบง่ายๆนะครับ หมดซีเกมส์เนี่ยจะจบหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เพราะล่าสุดเนี่ยมีคนจุดประเด็นมาอีกแล้ว โดยเน็ตไอดอลชาวเขมรที่มีผู้ติดตามกว่า ห้าแสน คน ได้พูดภาษาไทยไลฟ์สดถึงประเด็นดราม่าซีเกมส์ที่กัมพูชาว่าถ้าไม่อยากแข่งก็ไม่ต้องส่งนักกีฬามา และยังบอกอีกว่าอย่าตัดคำพูดนะ เอาไปโพสต์ให้หมด ถ้าไม่เต็มใจไม่ต้องส่งนักกีฬาเข้ามาแข่งขัน นักกีฬาอีกหลายๆประเทศเตรียมตัวเพื่อจะมาได้เหรียญทอง เพื่อเอาเหรียญทองกลับไปให้ประเทศ ให้มีเกียรติในประเทศ มีชื่อเสียงในประเทศ จะได้มีเงินเดือนของรัฐบาลเลี้ยงตลอดชีวิต แต่ที่แน่ๆเขาอยากได้เหรียญทองเพื่อเป็นเกียรติยศของคนที่เขาตั้งใจฝึกซ้อม ซึ่งก็มีทั้งคนไทยและชาวเขมรเข้าไปคอมเมนต์เดือด ถล่มกันเละ ใครอยากรู้ว่าคอมเมนต์อะไรบ้างตามมาดูกันเลยนะครับ โดยชาวเขมรคนหนึ่งได้คอมเมนต์ตอบกลับชาวไทยว่าวันก่อนเนี่ยไทยมันยังโม้อยู่เลยว่าจะได้เป็นเจ้าเหรียญทอง แน่จริงก็อย่าส่งนักกีฬามาสิ ส่วนชาวกัมพูชาอีกคนคอมเมนต์บอกว่าซีเกมครั้งนี้เราตั้งเป้าจะเอาหนึ่งร้อยเหรียญทอง และใครที่ได้เหรียญจะได้บรรจุรับราชการสบายไปตลอดทั้งชีวิต ไทยไม่ส่งนักกีฬามาสิ ยิ่งดี ตัดคู่แข่งไปได้อีกหนึ่ง ในขณะที่คนไทยเนี่ยคอมเมนต์สวนกลับไปว่าทำเป็นปากดีนะ วันไหนโดนรัฐบาลไล่ยิงหัวขึ้นมาอีก อย่าวิ่งมาซุกหัวที่ไทยนะ อีกคนคอมเมนต์ถามว่าเกียรติยศหรืออัปยศกันแน่ เอาให้ดีๆ คนไทยคนนี้บอกว่าเหรียญแห่งเกียรติยศคือเหรียญโอลิมปิกและเอเชียนเกมจ้ะ เธอไม่เคยได้แม้แต่จะเข้าชิง เธอคงไม่รู้ความหมายของมันหรอก ส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าครั้งหน้าเนี่ยจัดที่ไทยก็เตรียมใจไว้บ้างนะ แล้วจะรู้ว่าจัดแบบสากลจริงๆ เขาจัดกันยังไง ในขณะที่เพจอาเซียนมองไทยได้ออกมาแฉว่าเน็ตไอดอลเขมรที่ออกมาท้าว่าแน่จริงไม่ต้องส่งนักกีฬามาแข่งซีเกม คนนี้แหละที่ตอนโรงงานสมุทรปราการไฟไหม้มีผู้เสียชีวิต นางออกมาสมน้ำหน้าไทย นั่งขำ นั่งหัวเราะ ตบมือชอบใจ อีกทั้งเคยเคลมลิซ่าว่าเป็นคนกัมพูชา และตอนที่บัวขาวนักมวยไทยออกมาทวงหนี้ นางก็ออกมาไลฟ์สดโชว์นิ้วกลางให้บัวขาว และยังแฉต่ออีกว่า ตอนเนี้ยนางทำงานที่เกาหลีถึงได้ปากแจ๋ว ล่าสุดมีคนไทยจำนวนมาก แห่กันไปทัวร์ลง พร้อม report ให้ลบ account ของเน็ตไอดอลเขมรคนนี้ออกจากทุกโซเชียล บางคนเรียกร้องถึงขั้นอย่าส่งนักกีฬาไทยไปแข่งในรายการนี้เลย เพราะดูแล้วกัมพูชาไม่ได้เป็นมิตรกับไทยแล้ว และห่วงความปลอดภัยของนักกีฬาไทยทุกคน สรุปดราม่านี้ยังอีกยาวนะครับ จบซีเกมครั้งนี้หลายคนคงทบทวนไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าจะเป็นยังไงต่อไป ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก